ข้อความจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค ญาณกถา สุตตมยญาณนิเทศ ทุกขสัจจาทินิเทศ ข้อ แปดสิบห้า ต่อ ในอริยมรรคมีองค์แปดนั้น สัมมาทิฏฐิเป็นไฉน ความรู้ในทุกข์ ความรู้ในทุกขสมุทัย ความรู้ในทุกขนิโรธ ความรู้ในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา นี้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ
พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายสัมมาทิฏฐิไว้ในสัทธรรมประกาสินี อรรถกถาขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค โดยมีข้อความดังต่อไปนี้
พึงทราบวินิจฉัยในสัมมาทิฏฐินิเทศดังต่อไปนี้ พระสารีบุตรแสดงจตุสัจจกรรมฐานด้วยคำมีอาทิว่าความรู้ในทุกข์ดังนี้ บรรดาสัจจะสี่เหล่านั้น สัจจะสองข้างต้นเป็นวัตตะ สองข้างหลังเป็นวิวัตตะ ในสัจจะเหล่านั้นสำหรับภิกษุ ความยึดมั่นกรรมฐานย่อมมีในวัตตะ ความยึดมั่นย่อมไม่มีในวิวัตตะ เพราะพระโยคาวจร เรียนสัจจะสองข้างต้น ในสำนักอาจารย์โดยสังเขปอย่างนี้ว่า ขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ และโดยพิสดาร โดยนัยยะเป็นต้นว่า ขันธ์ห้าเป็นไฉน คือรูปขันธ์ แล้วท่องกลับไปกลับมาบ่อยๆ ด้วยวาจา ทำกรรมฐาน ส่วนในสัจจะสองนอกนี้ พระโยคาวจรทำกรรมฐาน ด้วยการฟังเท่านั้นอย่างนี้ว่า นิโรธสัจน่าใคร่น่าปรารถนาน่าชอบใจ มรรคสัจน่าใคร่น่าปรารถนาน่าชอบใจ พระโยคาวจรนั้นเมื่อทำกรรมฐานอย่างนี้ ย่อมแทงตลอดสัจจะสี่ โดยการแทงตลอดครั้งเดียวกัน ย่อมตรัสรู้โดยการตรัสรู้ครั้งเดียวกัน ย่อมแทงตลอดทุกข์โดยการแทงตลอดด้วยปริญญา ย่อมแทงตลอดสมุทัย โดยการแทงตลอดด้วยปหานะ ย่อมแทงตลอดนิโรธ โดยการแทงตลอดด้วยสัจฉิกิริยา ย่อมแทงตลอดมรรค โดยการแทงตลอดด้วยภาวนา ย่อมตรัสรู้ทุกข์ โดยการตรัสรู้ด้วยปริญญา และอื่นๆ ย่อมตรัสรู้มรรค โดยการตรัสรู้ด้วยภาวนา ในตอนต้น ภิกษุย่อมมีการแทงตลอดด้วยการเรียน การสอบถาม การฟัง การทรงไว้ และการพิจารณาในสัจจะสอง คือทุกข์และสมุทัย ย่อมมีการแทงตลอดด้วยการฟังอย่างเดียวในสัจจะสอง คือนิโรธและมรรค ในเวลาต่อมา ในขณะแห่งมรรค ย่อมมีการแทงตลอดโดยหน้าที่ในสัจจะสาม ย่อมมีการแทงตลอดโดยอารมณ์ในนิโรธ ในสัจจะเหล่านั้น ความรู้ด้วยการแทงตลอดแม้ทั้งหมดเป็นโลกุตระ ความรู้ด้วยการฟัง การทรงไว้ และการพิจารณาเป็นโลกิยะ เป็นกามาวจร ส่วนปัจเจเวคขณะญาณย่อมมีแก่มรรคสัจจะ นี้เป็นอาทิกัมมิกะ คือกรรมเบื้องต้น เพราะฉะนั้น ท่านจึงไม่กล่าวปัจเจเวคขณะญาณนั้นไว้ในที่นี้ อันหนึ่ง การพิจารณาด้วยความผูกใจ ความรวบรวม ความใส่ใจว่า เรารู้ทุกข์ เราละสมุทัย เราทำให้แจ้งนิโรธ เราเจริญภาวนา ดังนี้ ย่อมไม่มีแก่ภิกษุนี้ ผู้กำหนดไว้ก่อน แต่การกำหนดกรรมฐาน ย่อมมีได้ตั้งแต่ขณะกำหนด ส่วนในเวลาต่อมา ทุกข์เป็นอันภิกษุกำหนดรู้แล้ว และอื่นๆ มรรคเป็นอันภิกษุเจริญแล้ว ในสัจจะเหล่านั้น สัจจะสองลึกซึ้ง เพราะเห็นได้ยาก สัจจะสองเห็นได้ยาก เพราะลึกซึ้ง จริงอยู่ ทุกขสัจปรากฏโดยความเกิดขึ้น ในขณะถูกตอและหนามทิ่มแทงเป็นต้น ก็ร้องว่าโอ๊ยเจ็บ สมุทัยสัจปรากฏโดยความเกิดขึ้น ด้วยความอยากจะเคี้ยว อยากจะกินเป็นต้น ว่าโดยการแทงตลอดซึ่งลักษณะ สัจจะแม้ทั้งสองชื่อว่าลึกซึ้ง สัจจะเหล่านั้นชื่อว่าลึกซึ้ง เพราะเห็นได้ยากด้วยประการฉนี้ ก็ความพยายามเพื่อเห็นสัจจะสองอย่างนอกนั้น ย่อมเป็นเหมือนเหยียดมือ เพื่อจับต้องภวัคคพรหม เหมือนเหยียดเท้าเพื่อสัมผัสอเวจี และเหมือนการจดปลายขนทรายที่แยกออกเจ็ดส่วนด้วยปลายขนทราย สัจจะเหล่านั้นชื่อว่าเห็นได้ยาก เพราะลึกซึ้งด้วยประการฉนี้ พระสารีบุตรกล่าวคำมีอาทิว่า ความรู้ในทุกนี้ หมายถึงการเกิดแห่งญาณ อันเป็นส่วนเบื้องต้นในสัจจะสี่ ที่ชื่อว่าลึกซึ้งเพราะเห็นได้ยาก และชื่อว่าเห็นได้ยาก เพราะลึกซึ้ง ด้วยการเรียนเป็นต้นด้วยประการฉนี้ แต่ในขณะแทงตลอด ญาณนั้นเป็นอย่างเดียวเท่านั้น ส่วนอาจารย์เหล่าอื่นกล่าวว่า ญาณในสัจจะทั้งหลายมีสี่อย่างคือ สุตตมยญาณ ญาณเกิดจากการฟังหนึ่ง ววัฏฐานญาณ ญาณเกิดจากการกำหนดหนึ่ง สัมมสนญาณ ญาณเกิดจากการพิจารณาหนึ่ง อภิสมยญาณ ญาณเกิดแต่การตรัสรู้หนึ่ง ในญาณเหล่านั้น สุตตมยญาณเป็นไฉน พระโยคาวจรฟังสัจจะสี่ โดยย่อหรือโดยพิสดารย่อมรู้ว่า นี้ทุกข์ นี้สมุทัย นี้นิโรธ นี้มรรค นี้ชื่อว่าสุตตมยญาณ ววัฏฐานญาณเป็นไฉน พระโยคาวจรนั้น ย่อมกำหนดเนื้อความของธรรมที่ฟังมาแล้ว โดยธรรมและโดยลักษณะ ทำการตัดสินใจว่า ธรรมเหล่านี้นับเนื่องในสัจจะนี้ นี้เป็นลักษณะของสัจจะนี้ นี้ชื่อว่า ววัฏฐานญาณ สัมมาสนญาณเป็นไฉน พระโยคาวจรนั้นกำหนดสัจจะสี่ตามลำดับอย่างนี้แล้ว ถือเอาทุกข์เท่านั้น ย่อมพิจารณาตลอดไปจนถึงโคตรภูญาณ โดยความไม่เที่ยง โดยความเป็นทุกข์ โดยความเป็นอนัตตา นี้ชื่อว่า สัมมาสนญาณ อภิสมยญาณเป็นไฉน พระโยคาวจรนั้น ตรัสรู้สัจจะสี่ด้วยญาณอันเดียว ในขณะโลกุตตรมรรค ไม่ก่อนไม่หลัง คือย่อมตรัสรู้ทุกข์ โดยการตรัสรู้ด้วยการกำหนดรู้ ย่อมตรัสรู้สมุทัย โดยการตรัสรู้ด้วยการละ ย่อมตรัสรู้นิโรธ โดยการตรัสรู้ด้วยการทำให้แจ้ง ย่อมตรัสรู้มรรค โดยการตรัสรู้ด้วยการเจริญ นี้ชื่อว่า อภิสมยญาณ ข้อความจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค ญาณกถา สุตตมยญาณนิเทศ ทุกขสัจจาธินิเทศ ในอริยมรรคมีองค์แปดนั้น สัมมาสังกัปปะเป็นไฉน ความดำริในความออกจากกาม ความดำริในความไม่พยาบาท ความดำริในความไม่เบียดเบียน นี้เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ
พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายสัมมาสังกัปปะไว้ในสัทธรรมประกาสินี อรรถกถาขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค โดยมีข้อความดังต่อไปนี้
พึงทราบวินิจฉัยในสัมมาสังกัปปะนิเทศดังต่อไปนี้ ชื่อว่าความดำริในความออกจากกาม เพราะอรรถว่าสลัดออกไปจากกาม ชื่อว่าความดำริในความไม่พยาบาท เพราะอรรถว่าสลัดออกไปจากพยาบาท ชื่อว่าความดำริในความไม่เบียดเบียน เพราะอรรถว่าสลัดออกไปจากวิหิงสา ในวิตกเหล่านั้น เนกขัมมวิตกเกิดขึ้น ทำการทำลายทางดำเนิน ตัดทางดำเนินของกามวิตก อพยาปาทวิตกเกิดขึ้น ทำการทำลายทางดำเนิน ตัดทางดำเนินของพยาบาทวิตก อวิหิงสาวิตกเกิดขึ้น ทำการทำลายทางดำเนิน ตัดทางดำเนินของวิหิงสาวิตก อันหนึ่ง เนกขัมมวิตก อพยาปาทวิตก อวิหิงสาวิตกเกิดขึ้น เป็นข้าศึกของกามวิตก พยาบาทวิตก และวิหิงสาวิตก ในวิตกเหล่านั้น พระโยคาวจรย่อมพิจารณากามวิตก หรือสังขารอย่างใดอย่างหนึ่งอื่น เพื่อทำลายทางดำเนินของกามวิตก อันหนึ่ง ความดำริสัมปยุตด้วยวิปัสสนา ในขณะแห่งวิปัสสนาของพระโยคาวจรนั้น เกิดขึ้นทำการทำลายทางดำเนิน ตัดทางดำเนินของกามวิตก ด้วยอำนาจตทังคปหาน ให้ขวนขวายวิปัสสนา แล้วให้บรรลุมรรค อันหนึ่ง ความดำริสัมปยุตด้วยมรรค ในขณะแห่งมรรคของพระโยคาวจรนั้น เกิดขึ้นทำการทำลายทางดำเนิน ตัดทางดำเนินของกามวิตก ด้วยอำนาจสมุจเฉทปหาน พระโยคาวจร ย่อมพิจารณาพยาบาทวิตก หรือสังขารอื่น เพื่อทำลายทางดำเนินของพยาบาทวิตก พิจารณาวิหิงสาวิตก หรือสังขารอื่น เพื่อทำลายทางดำเนินของวิหิงสาวิตก ก็เมื่อจำแนกอารมณ์สามสิบแปดไว้ในบาลี แม้กรรมฐานอย่างหนึ่ง ชื่อว่าไม่เป็นข้าศึกแก่วิตกสาม มีกามวิตกเป็นต้นย่อมไม่มี ปฐมฌานในอสุภะทั้งหลายนั่นแล เป็นข้าศึกของกามวิตกโดยส่วนเดียว ฌานหมวดสามและหมวดสี่ ในเมตตาเป็นข้าศึกของพยาบาทวิตก ฌานหมวดสามและหมวดสี่ในกรุณาเป็นข้าศึกของวิหิงสาวิตก เพราะฉะนั้น วิตกสัมปยุตด้วยฌาน ในขณะแห่งการเข้าสมาบัติของพระโยคาวจร ผู้กระทำการบริกรรมอสุภกรรมฐานแล้วเข้าฌาน เกิดขึ้นเป็นข้าศึกของกามวิตกด้วยอำนาจวิคัมพนปหาน ความดำริสัมปยุตด้วยวิปัสสนา ในขณะเจริญวิปัสสนาของพระโยคาวจร ผู้ทำฌานให้เป็นบาทแล้วเริ่มตั้งวิปัสสนา เกิดขึ้นเป็นข้าศึกของกามวิตกด้วยอำนาจตทังคปหาน ความดำริสัมปยุตด้วยมรรคในขณะแห่งมรรคของพระโยคาวจร ผู้ขวนขวายวิปัสสนาและบรรลุมรรค เกิดขึ้นเป็นข้าศึกของกามวิตกด้วยอำนาจสมุจเฉทปหาน ความดำริอันเกิดขึ้นอย่างนี้ พึงทราบว่าท่านเรียกว่า ความดำริในความออกจากกาม พึงประกอบคำทั้งปวงว่า แห่งพระโยคาวจร ผู้ทำบริกรรมในเมตตา ทำบริกรรมในกรุณาแล้วเข้าฌาน โดยนัยยะก่อนนั่นแล ความดำริอันเกิดขึ้นอย่างนี้ พึงทราบว่าท่านเรียกว่า ความดำริในความไม่พยาบาท ความดำริในความไม่เบียดเบียน เนกขัมมะสังกัปปะเป็นต้นเหล่านี้ในส่วนเบื้องต้นต่างกันเพราะการเกิดขึ้นด้วยอำนาจวิปัสสนาและฌานต่างกัน แต่ในขณะแห่งมรรค ความดำริที่เป็นกุศลอย่างเดียวเท่านั้น เกิดขึ้นทำองค์มรรคให้บริบูรณ์ ด้วยอำนาจให้สำเร็จความไม่เกิดขึ้น เพราะตัดทางดำเนินแห่งความดำริที่เป็นอกุศล ซึ่งเกิดขึ้นในฐานะสามเหล่านี้ นี้ชื่อว่าสัมมาสังกัปปะ ข้อความจากพระไตรปิฎก ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค ญาณกถา สุตตมยญาณนิเทศ ทุกขสัจจาทินิเทศ ในอริยมรรคมีองค์แปดนั้น สัมมาวาจาเป็นไฉน เจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการพูดเท็จ เจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการพูดส่อเสียด เจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการพูดคำหยาบ เจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ นี้เรียกว่าสัมมาวาจา
พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายเนื้อความสัมมาวาจาไว้ในสัทธรรมปกาสินี อรรถกถาขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรค โดยมีข้อความดังต่อไปนี้
พึงทราบวินิจฉัยในสัมมาวาจานิเทศดังต่อไปนี้ เพราะพระโยคาวจรเว้นจากมุสาวาทด้วยจิตอื่น เว้นจากปิสุนาวาจาเป็นต้นด้วยจิตอื่นๆ ฉะนั้นในส่วนเบื้องต้นการเว้นสี่อย่างเหล่านี้จึงต่างกัน แต่ในขณะแห่งมรรค การเว้นที่เป็นกุศล กล่าวคือสัมมาวาจาอย่างเดียวเท่านั้น เกิดขึ้นทำองค์มรรคให้บริบูรณ์ด้วยอำนาจให้สำเร็จความไม่เกิดขึ้น เพราะตัดทางดำเนินแห่งเจตนาสี่อย่าง อันเป็นอกุศล อันเป็นเครื่องทุศีล กล่าวคือมิจฉาวาจา นี้ชื่อว่าสัมมาวาจา ข้อความจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค ทุกขสัจจาทินิเทศ ในอริยมรรคมีองค์แปดนั้น สัมมากัมมันตะเป็นไฉน เจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ เจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการลักทรัพย์ เจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม นี้เรียกว่าสัมมากัมมันตะ
พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายเนื้อความสัมมากัมมันตะไว้ในสัทธรรมปกาสินี อรรถกถาขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรค โดยมีข้อความดังต่อไปนี้
พึงทราบวินิจฉัยในสัมมากัมมันตะนิเทศดังต่อไปนี้ เพราะพระโยคาวจรเว้นจากปาณาติบาตด้วยจิตอื่น เว้นจากอทินนาทานด้วยจิตอื่น เว้นจากมิจฉาจารด้วยจิตอื่น ฉะนั้น ในส่วนเบื้องต้น การเว้นสามอย่างเหล่านี้จึงต่างกัน แต่ในขณะแห่งมรรค การเว้นที่เป็นกุศลกล่าวคือ สัมมากัมมันตะอย่างเดียวเท่านั้น เกิดขึ้นทำองค์มรรคให้บริบูรณ์ ด้วยอำนาจให้สำเร็จความไม่เกิดขึ้น เพราะตัดทางดำเนินแห่งเจตนาสามอย่าง อันเป็นอกุศล อันเป็นเครื่องทุศีล กล่าวคือ มิจฉากัมมันตะ นี้ชื่อว่าสัมมากัมมันตะ ข้อความจากพระสุตตันตปิฎก ทุกขสัจจาธินิเทศ ในอริยมรรคมีองค์แปดนั้น สัมมาอาชีวะเป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมละอาชีพที่ผิด สำเร็จความเป็นอยู่ ด้วยอาชีพที่ชอบ นี้เรียกว่าสัมมาอาชีวะ
พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายเนื้อความสัมมาอาชีวะไว้ในสัทธรรมปกาสินี อรรถกถาขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค โดยมีข้อความดังต่อไปนี้
พึงทราบวินิจฉัยในสัมมาอาชีวนิเทศดังต่อไปนี้ คำว่า ในธรรมวินัยนี้ได้แก่ ในศาสนานี้ คำว่าอริยสาวก ได้แก่ สาวกของพระพุทธเจ้าผู้เป็นอริยะ คำว่า ละอาชีพที่ผิด ได้แก่ ละอาชีพที่ชั่ว คำว่า ด้วยอาชีพที่ชอบ ได้แก่ อาชีพที่ดี ที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญคำว่า ย่อม ข้อความละต่อไป สำเร็จความเป็นอยู่ ได้แก่ ย่อมยังความเป็นไปของชีวิตให้ดำเนินไป เพราะสาวกในศาสนานี้ เว้นจากการก้าวล่วงทางกายทวารด้วยจิตอื่น เว้นจากการก้าวล่วงทางวจีทวารด้วยจิตอื่น ฉะนั้น ในส่วนเบื้องต้น อาชีวะย่อมเกิดขึ้นในขณะต่างๆกัน แต่ในขณะแห่งมรรค การเว้นที่เป็นกุศลกล่าวคือสัมมาอาชีวะเป็นอย่างเดียวเท่านั้น เกิดขึ้นทำองค์มรรคให้บริบูรณ์ ด้วยอำนาจให้สำเร็จความไม่เกิดขึ้น เพราะตัดทางดำเนิน แห่งเจตนาเครื่องทุศีล คือมิจฉาอาชีวะ อันเกิดขึ้นด้วยอำนาจกรรมบถเจ็ดในทวารสอง นี้ชื่อว่าสัมมาอาชีวะ